การโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อลัคนาราศีเมษเนี่ย ก็จะเน้นไปในเรื่องของความรักเรื่องของการเงินนะครับ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทน ดาวศุกร์เนี่ยครองราศี พฤษภ เป็นตัวแทนแห่งการเงินการประกอบอาชีพ แล้วก็มาอยู่ในภพวินาศเป็นมหาอุด มหาอุดแปลว่ายิ่งใหญ่แต่วินาศนี่สิแปลว่าอะไร แล้วก็ดาวพระศุกร์หมายถึงดาวแห่งความรักคู่ครอง การร่วมหุ้นการลงทุนนะครับ สัญญาต่างๆด้วย คนที่มีผลประโยชน์แบ่งปันกันด้วย ก็คือพระศุกร์นะแต่ที่เด่นๆก็คือ เป็นดาวภพการเงิน การประกอบอาชีพ เงินหมุนเวียนใช้จ่ายนะครับ เมื่ออยู่ในภพวินาศเนี่ยวินาศก็แปลได้หลายอย่าง แปลว่าความสิ้นเปลือง ความเสียหาย ค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นมหาอุดแบบนี้ก็จะแสดงว่าสิ้นเปลืองมาก ใช้จ่ายมาก เสียหายมากนะครับ แต่ในความเด่นของดาว พระศุกร์เป็นดาวสุภเคราะห์ ถ้าอยู่ในภพวินาศเนี่ย ในส่วนที่ดีนะก็จะแปลว่า เงินเก่าเงินเก็บ สมบัติเก่าก็ได้ ซึ่งมันมีค่ามาก หรือถ้าช่วงนี้ ใครมีงานมีการ ให้ทำงานเบื้องหลัง งานเป็นที่ปรึกษา งานป้องกันความเสียหาย งานรักษาโรคภัยไข้เจ็บ หรือค้าขายจำหน่ายในเรื่องของการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บก็ดี ป้องกันความเสียหายความสิ้นเปลือง หรือบรรดาพวกงานประกันภัยต่างๆ ยิ่งดีนะครับ นี่แหละคือดาวกระดุมพระ การเงินการประกอบอาชีพ ตกวินาศเป็นมหาอุด ก็ต้องไปจับงานเกี่ยวกับพวกนี้ และถ้ามีเงินมีทองต้องเก็บ ถ้าเก็บ ในช่วงนี้ จะมีเงินมากในอนาคต จะเป็นช่วงที่เก็บได้ด้วยนะครับ อันนี้ในความวินาศแปลว่าการเก็บการปิดบังซ่อนเร้น หรือการแปรสภาพสินทรัพย์ เช่นได้เป็นเงินสดก็เอาไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นเพื่อการเก็บ อาจจะเป็นเหรียญคริปโต อาจจะเป็นทอง หรือเป็นพันธบัตรหุ้นอะไรก็ตามแต่นะครับ จะทำให้รวย เพราะอะไร เก็บก่อนเดือนนี้จนถึงพฤษภา ดาวพระศุกร์เนี่ย อยู่ในราศีนี้ ภพวินาศราศีมีนไปจนถึงวันที่31พฤษภา แล้วช่วงพฤษภาเนี่ย ดาวราหูที่อยู่ในภพวินาศ ราหูคือดาวแห่งผลประโยชน์รายได้ลาภผลกำไรโบนัสนะโชคลาภ จะถอยหลังขยับขออภัยเขาเดินทวนกระแสดาวอื่น เข้าสู่ภพลาภะ เป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงมั่นคงเรื่องอะไร โชคลาภการขยับขยาย มหาศาลเลยนะครับ แต่มันต้องเริ่ม เดือนนี้คือตั้งแต่พระศุกร์เข้ามาที่ ภพวินาศ ต้องเริ่มเก็บแล้วนะต้องเริ่มประหยัดมัธยัสถ์แล้วนะ เดือนกุมภาเนี่ยมีสิ่งมายั่วมายวนเยอะเหลือเกินเนื่องจากว่าศุกร์เล็งกับพระเกศที่โคจรในภพอริอันนี้คือความสิ้นเปลืองความเสียหาย เรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องค่าใช้จ่ายโรคภัยไข้เจ็บที่มันค่อนข้างจะ นำมาซึ่งความฟุ่มเฟือยมันจะมีแล้วก็ความโลภอยากได้อยากมีหลงไหลสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะจ่ายไปเสียไปเพื่อให้ได้มา มันก็จะเก็บได้ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นวางแผน มีหนี้สินจัดการอย่างไร ต้องจ่ายต้องทำแต่ว่าจะอย่างไรให้มีเงินเก็บต้องวางแผนเพราะการเก็บการแปลงสินทรัพย์หรือการลงทุนไว้เบื้องหลังเนี่ย หรือจะไปเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยประกันชีวิตก็ได้ จะนำมาซึ่งลาภผลมหาศาลให้ในภายหลังนะครับ แล้วทีนี้เมื่อพระราหูย้ายพฤษภานั่นจะเห็นผลความมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยมีลาภมีผลตอบแทนมากนะครับแต่มันต้องเริ่ม ตั้งแต่บัดนี้ พระศุกร์ในฐานะที่เป็นดาวภพปัตตนิ เมื่อมาอยู่ในภพวินาศ สำคัญที่พื้นดวงชะตาด้วยนะ ช่วงที่6 8โคจรร่วมกันอยู่เนี่ย มันจะเป็นไปในลักษณะ ความรักใคร่หลงไหล ที่เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง เมื่อให้ผลประโยชน์ไม่ได้ทิ้งกันไปอันนี้ก็วินาศจริงๆ ความรักก็จบ ถ้ารักแล้วเห็นแก่ผลประโยชน์และรายได้แล้วเอาตัวเข้าแลก พอเขาสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วคุณก็ทิ้ง ก็จะไม่ต่างนี่แหละคือดาวพระศุกร์ เป็นมหาอุดในภพวินาศร่วมกับพระราหู ความรักใคร่หลงไหลเห็นแก่ประโยชน์นะครับก็จะทำให้ตัวเองเสียหายสุภาพบุรุษทั้งหลาย ตอนนี้ถ้ามีรักมีใครเข้ามาในชีวิต อย่าเพิ่งทุ่มสุดตัวเพราะ6 8 เล็ง9อย่างนี้มันสายเปย์ ทรัพย์สินเงินทองแทนที่จะได้เก็บกลับเป็นความ วิบัติพินาศบรรลัยเสียหายย่อยยับจำนวนมาก อันนี้คืออิทธิพลดาวคู่ศัตรูถึงกันนะ6คือดาวการเงินและเป็นดาวแห่งความรักความเสน่หา เมื่อโคจรร่วมกับดาวพระราหู แล้วสำคัญคือพระเกศเข้ามากระตุ้น ให้มันมีแรงรักแรงปรารถนา ไม่ใช่รักธรรมดาหลงเลยไม่ลืมหูลืมตา จะทำให้ตัวเองเสียหาย แต่ก็นั่นแหละ พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง เพราะว่าอะไร ช่วงคนที่อยู่ในบ่วงแห่งความรัก หูมืดตามัว ไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตาย ความรักเหมือนโรคาบันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึก ผิขังไว้ ย่อมโลดจากคอกไปบ่ยอมอยู่หน้าที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ย่อมโลดไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่งบ่หวนคิดถึงเจ็บตาย ให้บรรลัยซะก่อนค่อยคิดได้ หมดตัวซะก่อนจึงรู้ว่าใครรักจริง เป็นอย่างนั้น อันนี้คือทั้งในส่วนดีและส่วนเสียของดาวพระศุกร์มหาอุดในภพวินาศนะครับ ยิ่งถ้าในพื้นดวงชะตาใครมีพระศุกร์รับด้วยยิ่งแล้ว มีราหูรับด้วยไปใหญ่เลยนะ ยิ่งรักใคร่หลงไหลไม่ฟังใครอ่ะนะ พอสุดท้ายหมดตัวถูกหลอกโดยไม่รู้ตัวนะ6กับ8 8กับ6เขาเรียกว่ารักเสียจนหลง ไม่ลืมหูไม่ลืมตา สุดท้ายอิ่มหนำสำราญกันจนหมดเนื้อหมดตัวแล้ว สุบซีดเขาก็ทิ้ง ก็ไปหาใหม่ เพราะว่าถ้าเจอรักในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับ แต่ถ้าในพื้นดวงชะตาท่านใดมีดาวพระอังคารรับ ยิ่งไปใหญ่นะ สายเปย์ห้ามไม่ฟังนะครับอ่ะก็เตือนกันไว้ แล้วแต่ว่าคุณจะเอาในฝ่ายดี หรือป้องกันแก้ไขในฝ่ายที่จะทำให้เสีย ในฝ่ายดีก็บอกแล้วว่ามีเงินทองเก็บนะเริ่มเก็บเริ่มแปรสภาพ อย่าฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยนะครับ และในส่วนที่ดีนะ ถ้าเรื่องของความรักเนี่ย ใครที่มีคนรักอยู่เกื้อหนุนดูแลสงเคราะห์ แม้คุณจะแต่งงานกันมาเป็น 20-30 ปีแล้วก็ตาม ก็พยายามทำตัวให้เหมือนวันแรกๆที่รักกัน ดาวพระศุกร์ จะกลายเป็นดาวแห่งความรักอยู่ในภพวินาศ คือมาเกื้อหนุน 8 คือดาวลาภะ เกาะกับพระศุกร์ให้โชคให้ลาภ คนที่รักจักอุดหนุนเกื้อหนุนส่งเสริมในทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องของการเงิน เป็นอย่างนั้น ลองอ่านดาวแล้วก็แปลตามแล้วคุณก็จะเห็นว่าที่แปลมา ถูกกับชีวิตคุณแน่นอนแต่สำคัญที่พื้นดวงชะตาด้วยนะครับ ทีนี้ เมื่อดาวพระศุกร์คือดาวการเงินเนี่ยถ้าอยากจะรู้ว่า เรื่องเงินทองในแต่ละช่วงเป็นอย่างไรให้ดูนวางนะครับอันนี้ก็จะบอกได้เฉพาะช่วง วันที่1ศุกร์เนี่ยจะย้ายประมาณ วันที่28 มกราคมนะ ย้ายเข้ามีนปั๊บความหมายก็จะดังกล่าวไปดูศุกร์นวาง ศุกร์นวางจะเข้าเป็นราชาโชค อันนี้จะเป็นเรื่องดี วันที่28 29 30 31 มกราคม นะครับ ศุกร์ย้ายเข้าแรกๆดีมาก เพราะนวางจะเป็นราชาโชค นะนวางจะเป็นราชาโชค แล้วเจ้าเรือนนวางคือกรกฎนะคือดาวพระจันทร์ครอง เป็นมหาอุด เป็นมหาอุด นะครับตอนแรกก็จะมากุมลักษณ์แล้ววันที่1มาเป็นมหาอุด จะบอกถึง การได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภโดย มีคนเกื้อหนุน นี่แหละคือโอกาส รีบไขว่คว้า วันที่28ถึงวันที่30 31มกราคมนะครับแต่พอวันที่1กุมภาพันธ์ ไปประมาณ4วัน นะถึงวันที่4โดยประมาณ ศุกร์จะโคจรร่วมกับ พระราหู ก่อนหน้านี้ได้เงินได้ทองได้ลาภได้ผลได้งานจากใครก็ค่อนข้างจะรักใคร่หลงไหล นะครับ แล้วก็ศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องเกื้อหนุนทำบุญสักหน่อย มีรายได้ลาภผลใดๆเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เช่น มีโชคมีลาภนะ กับ ลูกหลานบริวาร เด็กกำพร้าพระภิกษุสามเณรพระหนุ่มเณรน้อยเนี่ย ทำบุญหน่อย นะเกื้อหนุนท่านหน่อยเสร็จแล้วก็อุทิศบุญนั้นให้ลูกหลานบริวารและสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองเคยฆ่าเคยทำลายมาทุกภพชาติ กุศลผลบุญจะเกิดเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยกุศลที่ทำนะครับ นี่พระศุกร์โคจรก็ไปดูเอาทีนี้ มาดูดาวเด่นๆที่ โคจร นะโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดี ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะพักองศาก็หมายความว่ากิจการงานที่เดินนั้นมันค่อนข้างยังไม่ประสบความสำเร็จติดติดขัดขัด กุมภาก็จะเริ่มขยับ แต่แม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จมาก แต่ก็มีแนวโน้มที่จะ ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองมีคนที่รักคอยช่วยเหลือเกื้อหนุน มีเจ้านายคอยผลักดัน ตามเลยครับ ถ้ามีคนที่รักคอยเกื้อหนุนผลักดัน ให้เขาดันให้เต็มที่นะครับ ให้แรงส่งเขาด้วย ถ้ามีเจ้านายส่งเสริมยื่นงานเสนอ เรื่องใดๆให้จัดให้ทำรับเลยทำงานเลยลุยเลย มีนาคมจะเริ่มเห็นผลประสบความสำเร็จ แล้วก็ค่อนข้างจะ งานเยอะงานยุ่งมีเงินมีทองไหลเข้ามานะครับ อันนี้ดาวพฤหัสนะ ส่วนพระราหูที่เป็นดาวภพวินาศเนี่ยนวางเขาเกาะที่ภพปุตตะ เรื่องการพนันการเสี่ยงโชคระวังให้มากนะครับ แต่ถ้าไปแก้เคล็ดด้วยการสร้างกุศลกับเด็กกับเด็กกำพร้าสัตว์หรือพระภิกษุสามเณรก็ได้ ดังกล่าวมาเนี่ยก็ถือว่าแก้เคล็ดกันไปนะ แต่อาจจะมีความสิ้นเปลืองในเรื่องของของฝากของขวัญค่าใช้จ่าย ตรุษจีน แล้วก็ ตรุษจีนเนี่ยมกราปลายมกรา29ไปกลางเดือนก็ มาฆบูชาทำบุญ แล้วก็วาเลนไทน์กิจกรรมแห่งความรัก ก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาก็สร้างกุศลกันไปตามอัธยาศัยแต่ละคน นะครับ เอาละเมื่อพระราหูในภพวินาศเนี่ยมีรายได้รับผลต้องสละแบ่งปันแบบนี้เป็นการแก้เคล็ดไม่ฉะนั้นมันก็จะมีแต่ความเสียหายอุปสรรค ส่วนดาวกัมมะคือพระเสาร์ นะที่จรในภพลาภะ เริ่มเดินหน้าแล้วนะครับ ในเดือนมีนาเมษาเนี่ย ขออภัย ในเดือนมกรากุมภาเนี่ย เดินหน้า วันที่2จะ ขยับเข้าเป็นมหาจักรในภพกดุมภะในเรือนนวาง จะแปลว่ามีงานใหญ่เข้ามา แล้วก็จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง อังคารคือตัวคุณเองเป็นราชาโชคในภพกดุมภะ3 กับ 7อยู่ด้วยกันในภพกดุมภะคือการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน เปลี่ยนแปลงช่องทางการรับเงิน บางคนก็เปลี่ยนแปลงอาชีพ ดีไหมดีนะครับเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงหรือเสริมนะ เฉยๆเหมือนเดิมไม่ได้ และก็คงต้อง ดูแลตัวเองหน่อยเรื่องของสุขภาพนะครับ ผมเผ้าตกแต่งฟันดูแลขูดหินปูนคิ้วเติมหน่อยสักหน่อยใครจะไปเสริมดั้งเอาเลย แล้วก็ ตัดเล็บมือเล็บเท้า เป็นการแก้เคล็ดป้องกันเรื่อง ของมีคมหรือการเจ็บตัวในส่วนของใบหน้า นะครับเพราะว่าเรือนกระดุมพระนวาง3 กับ 7มาเจอกันมักมีเรื่องเจ็บตัว บางคนมีสิวก็ไปดูดสิวบ่งสิวซะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับดีกว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีแผลบนใบหน้า นะแล้วทีนี้ วันที่14กุมภาอังคารจะถอยหลังนะ นวางเข้ามากลุ่มลับดีไหมส่วนดีก็คือดี เป็นเกษตรจะบอกถึงความเข้มแข็งของร่างกายความเพียรความมุมานะการมีกำลังใจที่ดี แต่ตัวเอง คือดาวอังคาร ถอยหลังในภพสหัชชะ ในที่นี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลย คุณจะดีหรือเสีย อยู่ที่คบคนแบบไหน สหัชชะคือเพื่อน คือพี่น้อง คนมาติดต่อหรือผู้ร่วมงาน อยู่ที่คุณคบคนแบบไหนและเป็นช่วงที่เสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองเสียหายถ้าคบคนที่ไม่ดี แต่ถ้าพื้นดวงชะตา คุณมีดาวที่ดีเป็นคู่มิตร ของอังคารรับเช่นมีพระศุกร์รับอยู่ ก็เป็นไปได้ที่คุณจะได้กัลยาณมิตรได้เพื่อนที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนได้คนที่รัก นะครับเกื้อหนุน จงตามเข้าไปเพราะว่าดาวประจำตัวอ่อนแอถอยหลัง ไม่ดีแล้วก็เรื่องของสุขภาพ นะเรื่องของอุบัติเหตุ อันนี้ ศอกมือเข่าเท้า ต้องระมัดระวังอย่าเผลอเรอสติก็ป้องกันได้นะครับ อังคารจะถอยหลังในภพสหัชชะเนี่ย จนถึง วันที่3เมษายน กี่เดือนแล้วเนี่ย3เดือนเนี่ย สำคัญที่สุดคือการคบคน แต่ถ้าคุณมีเพื่อนพี่น้องที่ดีพึ่งพากันไว้ดูแลกันไว้จะทำให้ ประคองชีวิตประคองอารมณ์ประคองอาชีพฐานะของตัวเองไปได้ นะครับแต่ถ้าคบเพื่อนที่ไม่ดี เสียทรัพย์ลาภผล เสียตัวเสียตนเสียชีวิตได้ ระวังให้ดีอังคารโคจรแบบนี้สำคัญที่พื้นดวงชะตามีอะไรรับนะครับส่วนในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำของคุณในช่วงนี้เหมาะมาก ที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาเรื่องงานแม้จะไม่สำเร็จก็ตาม ติดต่อไว้พูดคุยไว้จะดีนะครับบางคนก็จะลงไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกหลานบริวาร บางคนก็อาจจะถูกล้วงลูกก็ไม่เป็นไร ทำให้เต็มที่นะครับใครถูกล้วงลูกก็ถือว่ามีคนมาช่วยงาน ที่แปลอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรในราศีมังกรภพกัมมะนะครับแล้วก็ร่วมกับพุธพุธนี่คือดาวภพสหัชชะแล้วก็เป็นดาวภพอริ มาโคจรในภพกัมมะ การงานต้องการแก้ไขการงานต้องขยับเขยื้อนต้องโฟกัสพูดคุยเจรจา ติดต่อสื่อสารทำเอกสาร เดินทาง อันนี้คือภาระหน้าที่ แล้ววันที่11กุมภาพุธย้าย นะ12กุมภาอาทิตย์ตามมา 7 1 4 ร่วมกัน อยู่ในภพลาภะได้คู่ธาตุคู่สมพล อันนี้คือแสงสว่างแห่งความรุ่งเรือง มาแล้วลัคนาเมษนะครับ อาทิตย์เนี่ยแม้จะเป็นประก็ตามนะ แต่มาได้คู่ธาตุไฟ ที่ภพลาภะเสริมเรื่องอะไร งานใหม่ ลูกค้าใหม่ ออเดอร์ใหม่ หรือบางคนเขาเลิกกิจการแล้วคุณไปเซ้งต่อ แล้วคุณดันทำเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเขา หรือบางคนเขาก็อาจจะยกลูกค้าให้คุณนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการจัดการเรื่องผลประโยชน์ แสวงหารายได้อยู่นิ่งไม่ได้ เป็นช่วงแห่งการวางแผนเรื่องการจัดการเรื่องการเรื่องงานต้องทำนะครับ ทั้งเรื่องแผนการประชาสัมพันธ์คือเรื่องแผนเรื่องการตลาด แผนเรื่องการบริหารจัดการภายในต้องทำเพราะว่าดาวมาให้คุณแล้วนะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวภพสหัชชะเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงานมาเป็นเทวีโชคในภพลาภะร่วมกับดาวอาทิตย์คือดาวภพปุตตะ แม้จะเป็นประเกษตรนี่ก็จะหมายความว่าคุณขาดกำลังแผนกอื่นก็จะส่งกำลังลูกน้องเขามาช่วยคุณ คุณไม่มีออเดอร์ก็จะมีคนอื่นช่วยให้คุณมีออเดอร์ วางแผนการตลาดจัดการนะครับ1กับ4เทวีโชคร่วมนะพุธเนี่ยเทวีโชคเกื้อหนุนกัน แล้วก็พุธกับเสาร์ที่เป็นพฤติกรรมคุณหรือภาระหน้าที่คุณได้คู่สมพล เพื่อนพี่น้องเกื้อหนุนช่วยเหลือ1กับ4อยู่ด้วยกันต้องพูดคุยต้องเจรจาต้องชัดเจนตรงไปตรงมาเรื่องเอกสารนะครับคดในข้องอในกระดูกมีแต่ความเสียหายนะเพราะอะไรความเสียของอาทิตย์มี เพราะอาทิตย์เนี่ยเป็นประในเรือนราหูพุธมาอยู่ด้วย เสี่ยงต่อเรื่องของคดีความมาก ถ้าทุจริตคดโกงนะคอร์รัปชันจะได้เป็นคดีทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทรัพย์ที่มีจากสูญสิ้นถูกยึด อันนี้แปลในความหมายที่เสีย แต่ถ้าใครป้องกันไว้เป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจน เอกสารตรวจสอบได้ จะมีแต่ผลประโยชน์รายได้ลาภผลนะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นดวงชะตา ราหูรับอาทิตย์อยู่ อันนี้คงต้องระวังเป็นพิเศษ บางทีอาจจะได้เป็นทุกขลาภได้เป็นคดีความแทนนะครับ มันมีดีมีร้ายสำคัญคือพื้นดวงชะตา บางทีคุณลัคนาเมษคุณโชคดีมาก แต่บางคนลัคนาเมษกลับเสียหายโชคร้าย เพราะอะไร ดาวโคจรส่งอิทธิพลเหมือนกัน แต่พื้นดวงชะตาคุณมีอะไรรับอยู่ ให้ไปดูที่พื้นดวงชะตาของตัวเองด้วย ไม่ใช่มาฟังแต่เรื่องดีๆเลิศหรูอลังการ มันก็ดีตรงที่ว่าเป็นแรงบวกมีกำลังใจ แต่ข้อเสียคือทำให้หลงและประมาท โดยปกปิดปัญหาที่จะต้องแก้ไข มันก็สะสมแล้วก็ค่อยๆกัดกร่อนและทำร้ายเราโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย เรื่องดีส่งเสริมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกิจการงานการเงินและคนที่รัก การคบกัลยาณมิตร เรื่องร้ายๆ ความซื่อตรง ตรงไปตรงมาจะช่วยป้องกันได้ และต้องชัดเจนเรื่องงานเรื่องกิจที่ทำมีหลักฐานพยานชัดเจน คุณรอดพ้นคดีความแน่นอน แต่ถ้ายังประมาทหลงละเลงอยู่ มันมีคดีความปิดบังซ่อนเร้นมาโดยไม่รู้ตัวนะครับสำคัญที่พื้นดวงชะตา ดาวโคจรมา ส่วนใหญ่ ให้คุณต่อดวงชะตาดีมากนะครับ เรื่องเงินทองเรื่องการสนับสนุนเรื่องเพื่อนพี่น้องสนับสนุนกิจการงานเจริญก้าวหน้า อิ่มอร่อย
อืม อร่อย อร่อย อร่อย
อ๋ออ้ำอร่อย น้ำพริกที่ต้องมีคุณภาพเนื้อเนื้อเน้นเน้น
อ้ามอร่อย
สั่งซื้อได้ที่ 0803915953